แต่ว่าเจ้าไปสู้พอมันแล้วละมาเอาเปิดพัดลม เปิดพัดลมตัวนี้ก็ได้ อ่า คนแนวมักง่ายมัดแต่เทียนแนวมักง่ายเพราะเมื่อนี่หลายเพราะคนเฮ็ดให้ยุ่งเกิด ในอากาศเกิดก็ ปรุงแต่งแนวมีเหตุมีผล เออพระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติเอามือเอา ปฏิบัติบูชา ข้าวน้ำโภชนะอาหารดอกไม้บ่ได้บุญ บ่ได้บุญหลาย เพราะฉะนั้นจึงตอกย้ำบอกบ้านนี้ทางสัก ของพระประธานมุนีก็บ่ได้บุญ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นเฮ็ดเป็นรูปสมบูรณ์แบบแล้ว สมบูรณ์แบบแล้วมีสังฆาติมีอะไรสมบูรณ์แบบแล้วได้บุญหลายกว่าหมู่นั่น มีตลาดค้าร้านขาย ดอกไม้แน่สวยโถโอจานแนวนั่นแนวนี้คอรอแกแลเต็มไปหมดเนาะ ย่ำบุญกฐินมากเขาพร้อมขาย นี่ละเกิดมาเรางามเขาไปตัดยืมมือเขาตรงแน่เนี่ย กันกกไม้เขามีเสียงเราโอ้ยเขาก็เป็นอยู่แต่ผมมีเสียง แต่เทวดารักษาอยู่น่ะ จะตัดไปไป จะตัดไปไปไปเสียความงามเนี่ย เลยเห็นว่าบางแห่งเรื่องนี้ตีกันลงว่าไอ้คนนิยม เขาหน้าโภชนะอาหารก็บอกโยกไปบางแห่งแล้ว เดี๋ยวนี้หรูหราเกินไปเลยอยากให้ลดออกแค่เครื่องหนึ่งประหยัดจตุปัจจัย หรือชาวบ้านว่าประหยัดเงินไหม เอามากก็ไม่ได้กินนี่น้ำแข็งนี่เอามากก็ไม่ได้กินนี่งานก็รอกกระแลกินเขาก็ไม่ได้ของน้ำแข็งนี่ว่าน้ำแข็งนี่ว่าเอาไปเต็มไปหมดเดี๋ยวก็ละลายถิ่ม นั่นเอาเงินไปละลายถิ่มแม่นว่า อ่า ยังแล้วก็จังไรก็ตรวจน้ำเห็นว่าแน่ มาทางว่าคือว่าได้มาตรวจน้ำ อ่า ทางยุ่งเตตรวจน้ำนี่ทำใจ ทำใจให้บริสุทธิ์ ข้าวน้ำโภชนาอาหารเงินทองของขาวได้มาด้วยความยุ่งยาก การจะเฮ็ดบุญต้องประกอบไปด้วยองค์สามประการจึงได้บุญหลายหนึ่ง มีทรัพย์สมบัติสองมีศรัทธาสาม มีผู้รับรับต้องอยู่ในหลักสุปฏิปันโน ก่อนอื่น เขาได้สมบูรณ์แบบก็คือท่านเขาได้เฮ็ดศีลเขาได้เฮ็ดภาวนาคือปฏิบัติบูชา นี่วันว่าที่ไปปฏิบัติย่ำตายแล้วนี่ ยังมีชีวิตอยู่ เออ กราบลงไปที่มีหิ้งพระมีห้องพระสร้างบ้านใหญ่ๆที่แล้วเออ เพราะฉะนั้นจะเอาดอกไม้มาเป็นห้างยุ่ง ดอกไม้ปักแกกันมันเป็นสถานที่เพาะพันธุ์ยุงเกิดโรคภัยไข้เจ็บทุกมือเพราะคนเฮ็ดขึ้นมา ขยะเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่มันเป็นสะสมให้อากาศเสียทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขี้ผงไงปุ๊บอยู่สั่นน่ะ เฮ็ดไทยเฮ็ดนาก็ฉีดยา หว่านปุ๋ยเท่านั้นหว่านปุ๋ยเท่านั้นฉีดยาจะเอาจากไหนแน่ปุ๋ยก็จะมาจากไหนแน่บัดนี้น้ำทาก็จะมากินบ่ได้ จนได้ซื้อ นั่น เพราะฉะนั้นจุดนี้นะขอตอกย้ำภาวนาให้มากๆ เออเอาปฏิบัติบูชาให้คำนึงจุดนี้จะไปหักจะไปตัดเขามา ดอกไม้เอาดอกไม้อยู่น้ำนิ้วมือของเขาให้เป็นตอกดูตูมบัว วันสำคัญคือกันนั่นละ ท่าน <coughs> วันมาฆวิสาขะอาสาฬหบูชา ให้เวียนที่โตของเขาให้เวียนที่ใจของเขาบ่ต้องไปย่างอ้อมคุยกันให้ร้านค้าเขาได้ขายจุดธูปจุดเทียนดอกไม้วิธีนั้นวิธีนี้ซุมื้อนี้เขาเฮ็ดโก้เก๋ดิ บ่อนปักธูปบ่อนปักเทียนบ่ให้ย่อยใส่มือบ่อนตักดอกไม้บ่อนตักนั่นปักนี่ พูนแล้วเวลาเสร็จงานแล้วเป็นภาระของไผละบัดพวกเทศบาล ไปเก็บไปกวาดไปเก็บไปเมียนอันตัวนั้นมันเป็นภาระเพิ่มผลเสียได้อีกบ่ เพิ่มภาระเข้าไปกับรัฐบาล นั่นแหละคนเฮาบ่ค่อยเบิ่งเจ้าของ เพราะฉะนั้นการภาวนาก็คือการเบิ่งตนเองน้อมกายน้อมวาจาน้อมจิตน้อมใจ รักษากายคือความอ่อนน้อมรักษาวาจาคำพูดบ่ป้อยบ่ด่าบ่จมหาหาหาผี กราบพุทโธธัมโมสังโฆในวันสำคัญหนึ่งบ่เห็นได้ทุกมื้อกับวันสำคัญหรือก่อนหลับก่อนนอนกราบพุทโธธัมโมสังโฆระลึกถึงพ่อแม่ครูญาตายายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย มื้อนี้วันสำคัญเด้อก่อนหลับก่อนนอนบ่สำคัญก็ตามก่อนหลับก่อนนอนขอนั่งสมาธิจักหนึ่งนาทีแน่อาหารใจ นี่ของง่ายๆสิเด้พระพุทธเจ้าสอนอันนี้ไปหาขนหาหอบแนวนั้นแนวนี้ไม่เป็นภาระจนว่าบ่มีพระเณรบวชซุมื้อนี่เพราะว่าภาระมันหลาย บวชก็มากก็ติดสร้างตั้งแต่ของเก็บของสังฆทาน <laughs> เฮ็ดห้องก็เก็บของสังฆทานแน่มันหลายโพดบ่มีคนเมียนนั่น มันเป็นสั้นนี้บ่ได้มีนั่งสมาธิภาวนาพระพุทธเจ้าสอนสาวกไปบิณฑบาต ว่าแล้วได้พ่อขบพ่อฉันนั่งแต่ละท่านแต่ละทูบอยู่โคนต้นไม้พูนเท่าใดบ่ได้อาหารขอรอแก่แลบางท่านบางองค์บ่ได้แนวกลับซ้ำคิดเบิ่งประเทศอินเดียซุมื้อมึงดูมีร้านอาหารว่าเขาอยู่เขากินจังไหน ผู้นั่งรถนั่งล่าไปน้ำเขาเห็นเขาเขากินเขาจักเทียบ่ เออบางคนบ้านเฮาฉันว่าไปจอดบันไดเอ้ายังซื้อนั่นแน่ซื้อนี่แน่ก็พอดีกับประเทศอินเดียบ่มีร้านอาหารมาขายใครแน่พอดีเออเบากระเป๋าไปแน่ บอกโยมบ้านเฮาแน่ โดยเฉพาะสมัยสมัยเป็นซ้ำนี่โดยเฉพาะครั้งพุทธกาลจะเป็นจังไดนี่บิณฑบาตพระภิกษุสงฆ์เป็นแสนแสนพุ่นเด้ กับพระพุทธเจ้าไปคาถาของพระพุทธเจ้าเป็นสิริเป็นมงคลเด้ เออนั่นน่ะในฐานะเขามีโอกาสดีจังซี่ด้วยอำนาจบุญกุศลของทุกผู้ทุกคนได้เสียสละมาแล้วนี จงมาดลบันดาลบุญกุศลของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดี มาร่วมกันเป็นพลปัจจัยปกป้องปกปักรักษาเอาตนญาติโยมลูกหลานให้มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โศกโรคภัย การงานสิ่งใดก็จงสำเร็จก็จงสำเร็จสมดังความตั้งอกตั้งใจทุกสิ่งทุกประการเถิด อ่า <coughs> อันนี้